สวัสดีค่ะ อันนี้มาดามมาฝากคลิปนี้ไว้นะคะ มาฝากคลิปนี้ไว้ เนาะ อันนี้คือต้น อุษาลำภูที่มาดามเคยปลูกเนาะ ตอนนั้นคือสวยมาก ดอกสวย ใบสวย ฟอร์มใหญ่มากนะคะ ฟอร์มใหญ่มาก แต่ตอนนี้นะคะ ดูสภาพตอนนี้ นะคะ พอหนาวปุ๊บนะคะ พอหนาวปุ๊บ ทุกอย่างคือไปหมดเลย ทั้งใบทั้งดอกนะคะ ทั้งใบทั้งดอกคือไปหมดเลยเนาะ อันนี้จากที่มาดามรู้พี่เพื่อนๆคิดว่ายังไงคะ มาดามคิดว่า อันนี้น่าจะเป็นการ ผลิใบเนาะผลิใบผลิ ดอกออกให้หมดจะเหลือแต่หัวนะคะ เพราะ เข้าสู่ฤดูหนาวเนาะ ถ้าเกิดว่าเป็นฤดูฝนน้องน่าจะ ผลิใบ มีใบมียอดมีดอกมีหน่อออกมาใหม่นะคะ น้องก็หวังว่าเป็นอย่างนั้นเนาะ อันนี้น้องก็ ยังรดน้ำนะคะ ยังรดน้ำน้องเหมือนเดิมเนาะ ยังรดน้ำน้องเหมือนเดิมนะคะ ก็คือถึงว่ายังจะเป็นไม่ถึงหน้าหนาหน้าฝน นะคะ น้องก็ยังรดน้ำนะคะ ถึงน้องจะสลัดใบสลัดดอกออก เหลือแต่หัวนะคะ มาดามก็ จะ รดน้ำใส่ปุ๋ยเหมือนเดิมนะคะ เพื่อที่จะให้หัว น้องอุดมสมบูรณ์นะคะ มาดามหวังว่าน่าจะเป็นการสละใบสละ ดอกออกให้เหลือแต่หัวนะคะ เพราะว่าอันนี้ฤดูหนาวนะคะ เดี๋ยวถ้าน้องมีการ เกิดดอกใหม่เกิดใบใหม่ยังไง เดี๋ยวมาดามจะมาถ่ายรีวิวต้นไม้ต้นนี้ให้ดูนะคะ คือสภาพตอนนี้ก็คือกำลังจะไปหมดแล้วนะคะ ทั้งใบทั้งดอกเนาะกำลังจะไปหมดแล้วนะคะ อันนี้มาดามก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะให้ดูเนาะว่าต้นนี้ มันเป็นการผลิใบออกผลิดอกมันเป็นสลัดใบสลัดดอกออกหรือเปล่านะคะ พี่ๆมีความเห็นว่ายังไงบ้างคะสำหรับต้นนี้นะคะ ลงความเห็นได้นะคะ ให้ความเห็นน้องได้นะคะว่า มันเป็นยังไงนะคะ ก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมนะคะ ที่ MADAME SUNNY POO นะคะ ก็จะทำคลิปดีๆนะคะ คลิปที่ต้นไม้ที่มาดามรักต้นไม้นี้นะคะ บางทีอาจจะไปถ่ายของเพื่อนมาลงก็ได้ก็ขออนุญาตจากเขาแล้วนะคะ เพื่อที่จะให้ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆในช่อง YouTube นี้ได้ชมต้นไม้สวยๆนะคะ ได้ชมต้นไม้สวยๆสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ